โรคกระดูกพรุนคืออะไร กระดูกของคนเรานั้นจะเติบโตอย่างต่อเนื่องจนเมื่อเราอยู่ในช่วงอายุ 20-30 ปีก็จะถึงช่วงโตเต็มที่ได้เท่านั้น และเนื่องจากปัจจัยบางอย่าง ปริมาตรในกระดูกของคุณจะค่อยๆสูญเสียไป หากลดลงถึงค่าหนึ่งขอบเขตที่เรากำหนดไว้ตอนนี้ คือมวลกระดูกโดยเฉลี่ยของคนหนุ่มสาวอายุประมาณ 30 ปีนั้นมีค่าต่ำกว่าค่าเบี่ยงเบน มาตรฐาน2ค่าหากต่ำกว่านั้นนับว่าเป็นโรคกระดูกพรุน สิ่งนี้เรียกว่าโรคกระดูกพรุนแล้วโรคกระดูกพรุนส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง เนื่องจากกระดูกเป็นส่วนที่พยุงร่างกายของเราประการแรกกระดูกมีแนวโน้มที่จะแตกหักได้ง่าย โดยเฉพาะในผู้สูงวัยมันจะเกิดการหักกับกระดูกสันหลังรวมถึงข้อสะโพกได้ง่าย คนเหล่านี้อาจล้มป่วยหรือลดกิจกรรมลง จนอาจเป็นโรคเรื้อรังในเวลาต่อมาได้ แล้วคนแบบไหนที่มีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนได้บ้าง มักจะเกิดกับคนที่มีโครงสร้างค่อนข้างเล็ก โดยเฉพาะคนผิวขาวหรือคนเอเชียที่มีโครงสร้างขนาดเล็ก แล้วก็ในผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือนพวกเขาจะเริ่มสูญเสียมวลกระดูกเนื่องจากฮอร์โมนเพศหญิงลดลง สาเหตุของโรคกระดูกพรุนนั้นมีเยอะมาก และไต้หวันก็ครองอันดับหนึ่งในเอเชีย ที่พบผู้เป็นโรคกระดูกพรุนมากที่สุดในโลก เนื่องจากอัตราการเกิดโรคนี้ค่อนข้างสูงในกลุ่มคนเอเชีย ซึ่งมีกระดูกค่อนข้างเล็ก โดยเฉพาะกับผู้หญิงฉะนั้นโรคนี้จึงเป็นโรคยอดนิยมอันดับ2ในสังคมดังนั้น จึงควรได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง นอกจากที่ข้างต้นได้กล่าวมาแล้วนั้น สาเหตุของโรคกระดูกพรุนยังเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมอายุและโภชนาการอีกด้วย เมื่อคุณได้รับแคลเซียมและวิตามินดีไม่เพียงพอ หรือเมื่อคุณมีมวลกล้ามเนื้อไม่เพียงพอ ก็มีแนวโน้มที่จะทำให้กระดูกหักได้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการขาดการออกกำลังกายจึงเกิดเป็นโรคกระดูกพรุน เรามาพูดกันต่อถึงวิธีที่จะป้องกันไม่ให้เป็นโรคกระดูกพรุน และเหตุใดการสั่นในแนวตั้งจึงให้ผลดีกับเรื่องนี้กันครับ เนื่องจากเวลาที่ทำการสั่นในแนวตั้งนั้น คุณจะต้องรับน้ำหนักของร่างกายเองอีกทั้งภายใต้จังหวะเครื่องสั่นทำการสั่นขึ้นลง คุณจะต้องออกแรงต้านเมื่อมันขึ้น และยันตัวรับแรงกระแทกเวลาที่มันตก การรับแรงกระตุ้นที่เหมาะสมอยู่ซ้ำๆแต่ละรอบสั้นๆนี้ กระดูกจะได้รับการกระตุ้นที่เหมาะสมในสภาวะที่อยู่ภายใต้ของแรงโน้มถ่วงรวมกับการหดตัวของกล้ามเนื้อ ซึ่งจะทำให้กระดูกได้รับการกระตุ้น ผลของการกระตุ้นนั้นจะช่วยให้กระดูกเกิดการเติบโต หากได้รับการกระตุ้นในช่วงวัยรุ่น ก็จะช่วยเสริมสร้างต่อการเจริญเติบโต หากกระตุ้นในช่วงเวลาปกติก็จะช่วยในเรื่องของความหนาแน่นของกระดูก รวมถึงในการทดลองในสัตว์ถ้าเราเอารังไข่ของสัตว์ทดลองออกเพื่อจำลองสภาวะการเกิดโรคกระดูกพรุนของสตรีวัยหมดประจำเดือน ซึ่งผู้หญิงหลังจากหมดประจำเดือนจะมีอาการโรคกระดูกพรุนอย่างเห็นได้ชัด และมีโอกาสเกิดกระดูกหักได้ง่าย แล้วพอจะทดสอบความแข็งแรงของมันมันค่อนข้างเปราะและแตกหักง่ายมากเลย นอกจากนี้เรายังใช้ข้อมูลจากการวิจัยมากมาย รวมถึงการวิจัยของเราเองด้วย หากได้รับการกระตุ้นอย่างเหมาะสมในการวิจัยของพวกเขาคือใช้วิธีของการสั่นบำบัดกับหนูทดลอง หลังการสั่นเสร็จสิ้นได้ทำการเปรียบเทียบกับหนูที่ไม่ได้ออกกำลังกาย หรือหนูที่เป็นวัยหมดประจำเดือนเขาพบว่าเมื่อหลังถูกกระตุ้นอย่างเหมาะสม มันสามารถที่จะเพิ่มความหนาแน่นและความแข็งแรงของกระดูกขึ้นมาได้ ผลของการกระตุ้นด้วยการสั่นแนวตั้งอย่างนี้ช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูก และหากอยู่ในช่วงร่างกายกำลังเจริญเติบโตมันยังสามารถเพิ่มปริมาณกระดูกได้ด้วย ดังนั้นสำหรับการป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยการสั่นแนวตั้งแล้วนั้น มันจะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ และเนื่องจากมันช่วยรักษาความสมดุลทางบุคลิกภาพ จึงช่วยลดความเสี่ยงที่จะหกล้มได้ง่ายอีกด้วย สรุปง่ายๆเลยก็คือมันเป็นวิธีที่ทั้งปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคกระดูกพรุน โดยเป็นทางเลือกที่ดีของการบำบัดโรคกระดูกพรุน และในขณะเดียวกันก็ป้องกันการกระดูกหักจากการหกล้มของผู้มีภาวะกระดูกพรุนด้วยครับ